สวัสดีครับ ผมหมอประวันจันทร์แสนโรจน์นะครับ เป็นศัลยแพทย์ผ่าตัดผ่านกล้องชั้นสูงนะครับ เชี่ยวชาญเรื่องของการผ่าตัดลดน้ำหนัก ผ่าตัดไส้เลื่อน ผ่าตัดถุงน้ำดีครับ โรคอ้วนเนี่ยจริงๆแล้วก็มีคำนิยามหลายแบบเนาะ โดยทั่วไปเราก็จะเข้าใจว่าเป็นภาวะที่มีน้ำหนักเกินนะครับผมเนาะ มันก็มีวิธีการ วัดหลายอย่างครับว่าเป็นโรคอ้วนหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นวัดรอบเอวก็ได้ครับ เอาสายวัดวัดดูนะครับเนาะ ถ้าผู้ชายเกิน เก้าสิบ เซน ผู้หญิงเกิน แปดสิบ เซนเนี่ยก็ถือว่ามีภาวะที่มีอ้วนลงพุงละนะครับผม หรือว่าเราใช้เครื่องมือการวัดวัดสัดส่วนต่างๆภายในร่างกายก็ได้ว่ามีไขมันกี่เปอร์เซ็นต์กล้ามเนื้อกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีตัวเลขหนึ่งครับที่เราไว้ใช้ กำหนดว่าคนไข้เนี่ยมีภาวะอ้วนหรือเปล่า เราเรียกว่าดัชนีมวลกายครับผม ตัวดัชนีมวลกายเนี่ยคือเกินการที่เราเอาตัวน้ำหนักนะครับหน่วยเป็นกิโลกรัมหารด้วยส่วนสูงหน่วยเป็นเมตรยกกำลังสองนะครับผม ซึ่งเราจะได้ตัวเลขตัวหนึ่งออกมานะครับผม ถ้าเกิดว่าเรามีค่ามากกว่า ยี่สิบห้า ตัวดัชนีมวลกายมากกว่า ยี่สิบห้า ก็คือมีภาวะน้ำหนักเกินนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่า มีค่ามากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า ก็ถือว่าเป็นโรคอ้วนครับ ตัวโรคอ้วนเนี่ยไม่ใช่มีแค่ตัวหน้าท้องที่หนาขึ้นเท่านั้นนะครับ ยังมีโรคต่างๆที่มากับโรคอ้วนนะครับ เช่นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูงนะครับ หยุดหายใจขณะหลับ หอบหืด ซึมเศร้า กรดไหลย้อน และอื่นๆอีกมากมายนะครับ เราพบว่าการเป็นโรคอ้วนเนี่ยจะมีโรคร่วมต่างๆ ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่แย่ลง แล้วก็อายุขัยลดลงด้วยครับ การผ่าตัดทางเดินอาหารเพื่อที่จะลดน้ำหนักเนี่ยปัจจุบันนะครับถือว่าเป็นการรักษามาตรฐานที่ได้รับการรับรองแล้วว่าเป็นการรักษาโรคอ้วนชนิดโรคอ้วนระยะที่สองขึ้นไปเนี่ยที่ได้ประสิทธิภาพสูงสุด ได้ ประสิทธิภาพยาวนานที่สุดแล้วก็ผลรวดเร็วที่สุดครับ ปกติการผ่าตัดทางเดินอาหารเพื่อลดน้ำหนักเนี่ยหลักๆนะครับมีอยู่สองเทคนิคด้วยกันนะครับ เราเรียกว่าการผ่าตัดกระเพาะกับการผ่าตัดบายพาสนะครับผม ซึ่งทั้งสองวิธีเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ การผ่าตัดกระเพาะเนี่ยคือการตัดกระเพาะออกนะครับประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เหลือกระเพาะ อยู่ในร่างกายเนี่ยเป็นรูปเรียวนะครับผม ภาษาอังกฤษเรียกว่า sleeve gastrectomy นะครับ ก็คือการตัดกระเพาะเป็นรูปแขนเสื้อนะครับผมการผ่าตัดอีกชนิดหนึ่งนะครับคือการผ่าตัดบายพาสเป็นการสลับที่ทางเดินอาหารนะครับผมทำให้ เราจะตัดกระเพาะเป็นรูปกระเปาะทำให้ทานได้น้อยลง แล้วก็สลับที่ลำไส้เล็กขึ้นไปข้างบนนะครับทำให้การดูดซึมน้อยลงนะครับการผ่าตัดบายพาสเนี่ยจะเป็นทั้งการที่ทำให้ทานอาหารได้น้อยลง แล้วก็ดูดซึมพลังงานได้น้อยลงครับ ของทางโรงพยาบาลเกษมราษฎร์รามคำแหงครับใช้วิธีการผ่าตัดกระเพาะเป็นหลักนะครับผมโดยที่จะเป็น เทคนิคการผ่าตัดแบบ สองกล้องนะครับแผลเล็กๆขนาดนี้นะครับเนาะประมาณห้าแผลนะครับผมแล้วก็ใช้เวลาผ่าตัดเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ โดยทั่วไปข้อบ่งชี้ของการผ่าตัดทางเดินอาหารเพื่อลดน้ำหนักนะครับหลักๆก็คือมีดัชนีมวลกายที่มากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า ขึ้นไปนะครับหรือว่าดัชนีมวลกายมากกว่า สามสิบสองจุดห้า และมีโรคร่วมที่เกิดจากโรคอ้วนด้วยนะครับเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงหยุดหายใจขณะหลับโดยทั่วไปนะครับ ช่วงอายุที่สามารถเข้ารับการผ่าตัดทางเดินอาหารเพื่อลดน้ำหนักได้เนี่ยก็คือช่วงอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีถึง หกสิบห้า ปีครับ ปกตินะครับถ้าเกิดว่าเข้าเกณฑ์การผ่าตัดแล้วเนี่ยเราจะมีการประเมินความพร้อมครับของคนไข้ว่าเอ๊ะมีสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจพร้อมที่รับการผ่าตัดหรือไม่นะครับเราจะมีการตรวจเลือดนะครับเช็คร่างกายว่ามีข้อห้ามในการดมยาสลบหรือไม่มีข้อห้ามในการผ่าตัดหรือไม่นะครับมีการตรวจแบบสอบถามเพื่อประเมินภาวะทางจิตใจนะครับเรื่องของ สภาวะซึมเศร้ามีความผิดปกติในเรื่องของสภาพจิตใจเรื่องของการทานอาหารหรือไม่นะครับผม โดยทั่วไปนะครับคนไข้ถ้า มีข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดแล้วแล้วก็มีการประเมินเรื่องของสุขภาพเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมีการทำอัลตราซาวด์ครับเพื่อดูว่ามีไขมันเกาะตับมากน้อยแค่ไหนนะครับมีนิ่วในถุงน้ำดีหรือไม่เพื่อจะพิจารณาว่าเราจะรักษาไปด้วยกันเลยหรือไม่นะครับผมแล้วก็ต้องมีการส่องกล้องทางเดินอาหารครับเพื่อที่จะดูว่ากระเพาะเนี่ยอยู่ในสภาพที่เหมาะสมต่อการผ่าตัดกระเพาะหรือไม่นะครับถ้าทุกอย่างเรียบร้อยดีเนี่ยคนไข้ก็จะได้รับการนัดหมายมาผ่าตัดซึ่งก็จะให้งดน้ำงดอาหารอย่างน้อย สิบสอง ชั่วโมงก่อนผ่าตัดนะครับผมแล้วก็ถ้าเพื่อผลการรักษาที่ดีที่สุดเลยเราแนะนำว่าให้คนไข้เนี่ยพยายามลดน้ำหนักด้วยตนเองเนี่ยสักประมาณ สามถึงห้า กิโลก่อนมาผ่าตัดเพื่อที่จะทำให้การผ่าตัดเนี่ยราบรื่นมากยิ่งขึ้นครับ หลังผ่าตัดนะครับคนไข้ก็จะพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณ สามถึงห้า วันนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะกลับไปใช้ชีวิตประจำวันตามปกติที่บ้านได้นะครับโดยทั่วไปเนี่ยก็จะถ้าเกิดทำงานเล็กๆน้อยๆสามารถที่จะเริ่มงานได้เลยนะครับผมแต่ว่าให้งดยกของหนักยังไม่ให้ออกกำลังกายหนักหรือว่ามีเพศสัมพันธ์เนี่ยช่วงระยะเวลาประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์หลังผ่าตัดครับ หลังจากผ่าตัดเนี่ยอันดับแรกคนไข้ต้องรู้ก่อนว่าลักษณะการทานอาหารของเราจะเปลี่ยนไปนะครับ เราจะทานได้ทีละน้อยนะครับผมเราก็ต้องทานทีละน้อยๆแต่ว่าเราสามารถทานบ่อยๆได้ เราต้องควบคุมพลังงานอย่างดี เราต้องนับพลังงานให้เป็นนะครับผมเลือกอาหารที่รับประทานอย่างเหมาะสมนะครับผมสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องระมัดระวังครับไม่ให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียน เพราะว่าการคลื่นไส้อาเจียนเนี่ยหรือว่าการเพิ่มแรงดันในช่องท้องเนี่ยเป็นความเสี่ยงต่อการที่จะเกิดภาวะกระเพาะรั่ว ซึ่งเป็นภาวะแทรกซ้อนสำคัญที่สุดของการผ่าตัดกระเพาะนะครับ เราจะระมัดระวังไม่ให้เกิดคลื่นไส้อาเจียนได้อย่างไร ก็คือการรับประทานอาหารทีละน้อยนะครับผม ถ้าเราทานคำใหญ่หรือทีละเยอะๆเนี่ยเราจะจุกหน้าอกครับ แล้วคนไข้ก็จะรู้สึกอยากจะคลื่นไส้อยากจะอาเจียนมันออกมา ซึ่งอันนี้เป็นอันที่อันตรายนะครับ ที่โรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีนักกำหนดอาหารนะครับ คอยให้คำแนะนำนะครับ เรื่องของการเลือกรับประทานอาหารนะครับ แนะนำเกี่ยวกับการนับพลังงาน แล้วก็การปรับตัวหลังผ่าตัดเนี่ยอย่างเหมาะสมไปด้วยกันตลอดระยะเวลาการรักษาครับ หลังผ่าตัดเลยนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยโรคร่วมต่างๆเนี่ยก็จะดีขึ้นตามลำดับเลย อย่างเช่นเบาหวานนะครับ โดยทั่วไปหลังผ่าตัดเนี่ยคนไข้จะสามารถลดยาลงได้ครึ่งหนึ่งเลยหลังผ่าตัดนะครับผม แล้วก็ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ จนเมื่อคนไข้เนี่ยระดับน้ำหนักเนี่ยกลับสู่เกณฑ์ปกติแล้วเนี่ย โรคเบาหวานเนี่ยก็อาจจะหายไปเลยนะครับผม เช่นเดียวกันครับ โรคความดัน โรคไขมันเนี่ยโดยทั่วไปก็สามารถที่จะอาการดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็สามารถลดยาได้หลังจากที่น้ำหนักตัวลงมาอยู่ในเกณฑ์ปกติครับ ไม่ใช่แค่เบาหวานความดันหรือไขมันนะครับ โรคร่วมต่างๆอื่นๆเนี่ยก็จะดีขึ้นตามลำดับนะครับ ดังที่เห็นในภาพต่อไปนี้นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับนะก็อยากจะฝากนะครับว่าการผ่าตัดทางเดินอาหารเพื่อลดน้ำหนักนะครับ ไม่ใช่การผ่าตัดเสริมความงาม ไม่ได้การทำเพื่อความสวยงาม แต่ว่าเป็นการทำเพื่อให้สุขภาพดีขึ้นนะครับ เราเน้นว่าเราจะลดน้ำหนักเพื่อให้สุขภาพดีไปด้วยกันนะครับ อย่างยั่งยืนนะครับ ก็ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องของภาวะน้ำหนักเกินโรคอ้วน แล้วก็ต้องการปรึกษาคำให้ได้รับคำแนะนำนะครับ ก็สามารถมาติดต่อได้ที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รามคำแหงครับ